สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับอ่าอย่างนี้เนี่ยนะครับสีแดงขาวน้ำเงินอย่างนี้นะครับเสื้อทีมแอตเลติโกมาดริดแน่นอนนะครับแต่ว่า ไม่ได้มารีวิวเสื้อแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยมีความเป็นมาเปลี่ยนไปที่เกี่ยวข้องกับ น้อง member ที่ผมจะพูดถึงนะครับที่อยู่หลังชื่อ หลังชื่ออยู่หลังเสื้อตัวนี้นะครับก็ ทีมตามหมีนะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับดูเสื้อกันเลย ก็คือน้องโยเกิร์ตนพลดาเลิศวิริยพรสมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มีเรื่องราวของน้องมาเล่าสู่กันฟังบ่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงไลฟ์ล่าสุดของน้องกันนะครับซึ่ง อาจจะมีล่าสุดกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ลง late จาก วันที่น้องไลฟ์พอสมควรเลยนะครับก็ถ้าน้องไลฟ์อีกก็จะ นำมาลงอีกนำมาพูดถึงกันอีกอยู่ดีนะครับก็บอกแล้วว่าคามิโอชิของผมนะครับผมจะพูดถึงเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็ในไลฟ์ ที่อาจจะล่าสุดนะครับก็ ต้องบอกว่า มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับเป็นไลฟ์ที่เกิดขึ้นหลังงาน Meeting You Online นะครับที่เป็นกิจกรรมหนึ่งของ เอ่อ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่ เขาจัดมาในช่วงที่ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดในช่วงนั้นแล้วก็ได้กระแสตอบรับดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ได้กลับมาจัดอีกรอบนะครับเพื่อนะถ้าพูดตรงๆก็คือตอบแทนคนที่ ไม่สะดวกไปงานจับมือแต่อยากสื่อสารพูดคุยกับน้องๆนะครับซึ่ง รอบที่น้องไลฟ์วันที่น้องไลฟ์เนี่ยก็เป็นวันที่น้องไป Meeting You ออนไลน์กับ แฟนคลับมานะครับก็ใส่ชุดหวานน่ารักน่ารักเลยนะครับเป็นชุดที่ไม่ได้เห็นน้องใส่มานานแล้วนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆเวลาน้องมาไลฟ์ก็จะใส่ชุดแบบ เสื้อยืดธรรมดานะครับแบบอ่า คืออยู่หออยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ชุดทางการนิดนึงแบบออกงานออกนะครับก็น่ารักน่ารักน่ารักมากนะครับน่ารักเสมออยู่แล้วสำหรับน้องโยเกิร์ตนะครับแล้วก็ไม่ใช่น้องไม่ได้น่ารักแค่ หน้าตาร่างกาย การแต่งตัวนะครับ แต่นิสัยน้องก็น่ารักมากด้วยนะครับ น้องก็บอกว่างาน meeting ออนไลน์เนี่ยน้องก็ เห็นใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ในเรื่องของการพูดคุยมันก็คุยได้ไม่เยอะนะครับ คุยแป๊บเดียวเขาก็ตัด ตัด เวลาแล้วนะครับ แต่ว่า น้องก็ทำเต็มที่ของน้องที่สุดแล้วเพื่อตอบแทน แฟนคลับนะครับ แล้วก็เข้าใจในมุมแฟนคลับด้วยที่อาจจะคุยกันได้ไม่เยอะเท่าที่ควร นะครับ ก็ชื่นชมจิตใจของน้องโยเกิร์ต เสมอนะครับ แล้วก็ในไลฟ์นี้เนี่ยน้องก็มาพูดถึง งาน ที่น้องจะต้องช่วงนี้เขามีโปรเจกต์ใช่ไหมให้ซื้อ photo set กันใครมียอดสูงสุดกี่อันดับก็จะได้ไป ไป ทำกิจกรรมที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่ง น้องก็หวังอยู่ลึกๆแหละนะครับ แต่ว่าน้องก็ น้องก็เกรงใจแฟนคลับพอสมควรนะครับ แต่น้องก็ก็ค่อนข้างหวังนะ แล้วก็ พอเห็นผลด่วนออกมาเนี่ย น้องก็รู้สึกมีรุ้นแหละ แต่จริงๆน้องเนี่ยไม่คือมันไม่ใช่ผลด่วนหรอก มันเป็นคนที่แบบสรุปมาจากยอดสั่งซื้ออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ แต่ จริงๆแล้วเนี่ยน้องไม่ค่อยอยาก รู้ตรงนี้สักเท่าไหร่นะนะครับ เพราะว่าหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยอย่าง จี อี หรืออะไรก็แล้วแต่ ผลรอดแรกมันสูงใช่ไหมครับ ก็ทำให้น้องหวังสูงแต่ว่าพอถึงวันจริงมันตกลงมาก็ทำให้น้องค่อนข้างเฟลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่น้องก็ ก็เต็มที่เต็มที่นะครับ ก็เข้าใจทุกคนแหละนะครับ ก็ใครที่สะดวกก็ช่วยกันสนับสนุนน้อง โยเกิร์ตกันได้นะครับ ช่วยกันส่งให้น้อง ถึงฝันที่น้องหวังไว้นะครับ ผมก็ เอาใจช่วยน้องแหละนะครับ เพราะว่ารู้ว่ารอบนี้น้องหวังสูงจริงอยากจะไปทำงาน ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็มาช่วยน้องกันนะครับ ใครเป็นแฟนคลับน้องก็ไปช่วยน้องกัน นะครับ ส่วนผลจะเป็นอย่างไรก็ตามเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับ เรื่องต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าความผูกพันของ น้องนะครับ กับ member ที่ประกาศ จบการศึกษาออกไปนะครับ ที่น้องพูด เอ่อ หลายกับ รู้ถึงน้อง member พี่ๆต้องใช้คำว่าพี่เนาะทุกคนที่ประกาศจบศึกษาช่วงนี้เป็นพี่ของน้องหมดเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่ ฟอร์จูนซึ่งเป็น อ่าคามิโอชิของน้องเนี่ย น้องก็ ผูกพันมากๆนะ แต่น้องก็ รู้มาได้สักพักหนึ่งแล้วพอคาดเดาอะไรออกว่าจะผลประกาศอะไรมาแล้วมันมีมีชื่อพี่ฟอร์อะไรเนี่ย มันก็ ค่อนข้างใช่แล้วล่ะ แล้วก็ช่วงแรกน้องก็อาจจะทำใจยากนิดนึงก็มีร้องไห้มีอะไรนะครับ แต่ว่า น้องก็เข้าใจว่าพี่ฟอร์ต้องไปเติบโตต่อไปแล้วน้องก็ ก็ยังรักแล้วก็เคารพพี่ฟอร์อยู่เสมอนะครับ อันนี้ในมุมของ คนหนึ่งที่คามิโอชิ member อีกคนหนึ่งนะ ซึ่งผมว่าเข้าใจเพราะว่าอย่าง เอ่อ คามิหรือโอชิของผม จบการศึกษาไปอ่ะ ผมก็ เหงาหงอยเสียใจอยู่พอสมควรนะแต่ก็เข้าใจแหละว่า น้องต้องไปเจริญเติบเติบโตต่อไปนะครับอย่างน้องจ๋านี่ผมแบบ ซึมเป็นหมาเลยนะครับแล้วก็หรือว่าอย่างรุ่นสองที่ ตบเท้าออกจากวงไปแบบทั้งรุ่นเนี้ยก็ น้ำตาร่วงเลยนะครับตอนนั้นนะครับก็เข้าใจน้องโยอยู่เหมือนกันว่าอะไรเป็นอะไรนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องโยยังพูดถึง พี่ๆอีกสองคนด้วยนะครับที่จบการศึกษาไปอย่างอ่ะพี่ลีนะเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไอดอล ที่ของเขาเรียกว่าไอดอล โฟร์ตี้เอท Group แบบพันธุ์แท้เลยนะครับมาจาก เอ เค บี โฟร์ตี้เอท น้องก็ชื่นชมพี่ลีนะมากๆที่โอ้อยู่กับวงอยู่กับอาชีพนี้มานานนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่ จะต้องเฉิดฉายไปทำอย่างอื่นต่อไปก็เข้าใจพี่ลีนะแล้วก็ ชื่นชมเคารพพี่ลีนะตลอดก็เออรู้สึกดีนะเพราะว่าเออเพิ่งได้เห็นน้องโยเนี่ยพูดถึง เอ่อลีนะนะกันนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่า มาสนิทกันด้วยนิสัยที่คล้ายๆกันนะครับเป็นคนพูดตรงๆเหมือนกันก็คือน้องซัจจังนะครับพี่ซัจจังของน้องโยเนี่ยก็ ต้องบอกเห็นน้องโยบอกว่าเออซัจจังเป็นคนมาบอกน้องเองด้วยว่าจะแกลกนะครับก็ ก็อ่ะน้องก็รู้ประมาณนึงแหละของคนนี้เขาพูดกันตรงๆอยู่แล้วแล้วก็ เลยได้ทำงานร่วมกันในหลายๆงานนะครับผมก็ ก็ดีใจนะที่แบบโยได้อยู่ในเพลงของซัจจังอ่ะเพลงแกลดนะครับแล้วก็ งานอื่นๆก็ได้ร่วมกันกีฬาสีอะไรก็ได้ร่วมกันผมก็ฟินๆจิกหมอนกันไปนะครับชิปซัดโยกันอยู่แล้วนะครับอ่ะ แล้วก็เรื่องต่อไปที่จะพูดถึงเนี่ย มีเรื่องอะไรอีก น่าเท่าที่ไล่ๆมาเนี่ยน่าจะครบแล้วนะครับอ้อมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องน่ารักน่ารักนะครับก็คือมาขิงกันอีกแล้วล่ะนะครับว่า ช่วงที่ อ่าเวลาน้องไลฟ์เนี่ยผมก็จะ พิมพ์ข้อความไป หาน้องใช่ไหมน้องจะอ่านหรือไม่อ่านยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยน้องจะอ่านข้อความผม ตลอดเลยนะครับอย่างน้อย อ่าไลฟ์หนึ่งได้อ่านสักข้อความก็ ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับแล้วก็รอบนี้ก็ เป็นเรื่องที่ดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับเพราะว่าน้องอ่านข้อความผมอีกแล้วที่ช่วงท้ายๆน้องแบบให้ขอท่ามาแล้วน้องจะโพสต์ให้นะครับผมก็เลยขอ ขอท่าให้น้องโพสท่าวิ่งไปนะครับซึ่งมันถ้าใครตามวงก็จะรู้อยู่ว่า ท่าวิ่งเนี่ยเป็นท่าของ ท่าประจำของน้องจ๋าเพลงวิ่งสามครั้งใช่ไหมครับน้องโยเกิร์ตก็โพสท่านี้ให้ก็ทำให้แบบผมผมก็รู้สึกฟินนะว่าคามิคนเก่ากับคามิคนใหม่เขา อ่าโยทำท่าให้น้องจ๋าด้วยของน้องจ๋าด้วยนะครับแล้วก็ รู้สึกว่า น้องโยอ่ะเขาก็รักพี่จ๋ามากนะครับแล้วเขาก็รู้ว่า ผมอ่ะ ชอบพี่จ๋านะครับเวลาเจอกันอะไรเงี้ยน้องได้ ออกงานโน้นนี้นะแล้วน้องได้ขึ้นตำแหน่งพี่จ๋าน้องก็จะขิงขิงตลอดเลยว่าหนูได้ขึ้นตำแหน่งพี่จ๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ รู้สึกดีกับโยเกิร์ตมากๆนะครับว่าเออน้อง น้องทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบ เขาเรียกว่าใส่ใจแฟนคลับมากๆใส่ใจมากจริงๆนะครับคือ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยน้องไม่ได้ลงรูปอะไรเท่าไหร่เลยแต่แบบ การใส่ใจแฟนคลับมันไม่ได้แสดงว่า ลงรูปบ่อยๆจะ ใส่ใจแฟนคลับหรือไม่ใส่ใจแฟนคลับนะครับมันมันมีวิธีแสดงออก ได้หลายๆเรื่องนะครับอย่างโยเนี่ยเวลาเจอกันใครไปเจอน้องโยใครก็จะรู้เลยว่าโยใส่ใจแฟนคลับขนาดไหนนะครับ กับมือทูช็อต โรดโชว์นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่น้อง น้องใส่ใจแฟนคลับมากๆจริงผมเป็นหนึ่งในนั้นที่สัมผัสได้เลยว่าน้อง ให้เกียรติแฟนคลับทุกคนมากๆนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆและก็ประมาณนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องโยด้วยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ